พี่มันกินยังไงมันต้องเอาเส้นที่จิ้มหรอใช่ค่ะที่เนี้ยคือหาวจับไม่เข้าใจใช่ค่ะ่ต้องตันนะคะอันนี้ค่ะพี่สอนหนูกินหน่อยดิใส่ในเนี้ยค่ะใส่ในซุปใส่เลยใช่ไหมใช่ค่ะแต่แต่ว่าวาซาบิได้ไหมคะได้เนี้ยปากพี่เบียร์กว้างแล้วมันเลยปากเขาไม่ได้กินทั้งนี้อ๋อค่ะแล้วก็จิ้มค่ะมันไม่ได้จิ้มแล้วถ้าจิ้มมันคือย่างนี่หรออันนี้คือคนเลยใช่ค่ะ ้งเล่นใส่วาซาบีไมหมด่ะ <laughs> สาสะสะม,มออก้อนเลยอมยอมแล้วจา้า <laughs> สนุกสนุก